ซื้อรถรุ่นธรรมดาแต่ได้รุ่นพิเศษไปมีที่นี่ที่เดียวค่ะ สวัสดีค่ะ เซลล์ฝนค่ะ รถบ้านเฮงเฮงเฮง2ค่ะ วันนี้นะคะ เซลล์ฝนมีรถกระบะมาให้ 1 คันค่ะ คันนี้จริงๆเขาอ่ะจะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ก็คือ Toyota REVO 2.4J Plus ค่ะ ปี 2019 สีแดงเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แต่ลูกค้าเก่านะคะ เจ้าของเก่า แต่งเป็นตัวท็อปเลยค่ะ แต่งเป็นตัว TRD เลย คุ้มค่านะคะสำหรับลูกค้าที่จะซื้อต่อเนาะเราซื้อในราคาตัวธรรมดา แต่เราได้ชุดแต่งตัวท็อป เดี๋ยวฝนจะพาไปดูกันค่ะว่าที่เขาแต่งมาเป็นตัวท็อปเนี่ยเขาแต่งอะไรมาบ้างนะคะ ภายนอกภายในและราคาเท่าไหร่สำหรับตัวธรรมดานะคะฝนพาไปดูค่ะ 2.4 J Plus ค่ะ ปี 2019 ไปดูกันค่ะ พอเป็นรถสีแดงนะคะ เพิ่มความร้อนระอุไปอีกนะคะ คันนี้นะคะ Revo เป็นรถมือเดียวนะคะ เจ้าของเดียวนะคะ เดี๋ยวฝนพามาดูตั้งแต่กระจังหน้าเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้านะคะ เปลี่ยนเป็นตัว TRD นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ใส่สกู๊ปฝากระโปรงมาด้วยนะคะ ไฟหน้าไฟหลังเป็น LED ค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะยางปีใหม่สภาพใหม่ปี 2024 ค่ะ มาพร้อมแม็กสีดำเขาเรียกว่าอะไรอะไรไม่รู้ว่าฝนไม่รู้เนาะขนาด 18 นะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปก็คือเติมน้ำมันแล้วก็ขับไปหล่อๆได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะคะ จริงๆ เป็นเครื่อง 2004 นะคะ แต่ใจไป 2008 ลูกค้าเลยติดเพิ่มเป็น 2.8 บางทีลูกค้ามาถึงก็จะงงว่าสรุปว่าคันนี้มันเป็น 2.4 หรือ 2.8 เป็น 2.4 J Plus นะคะ เป็น 2.4 J Plus ใส่อันเนี้ยเป็นลายเคปลงเคปล่ากันรอยประตูหมดเลยนะคะ แล้วก็มีราวหลังคาแบบนี้มาให้ด้วย ซุ้มล้อมาครบนะคะ เดี๋ยวฝนจะพาไปดูด้านในว่าที่เขาแต่งเพิ่ม TRD อ่ะไม่ได้จบแค่ข้างนอกนะคะ ข้างในก็แต่งมาเต็มเหมือนกัน ไปดูข้างในกันค่ะ มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในยังเป็นเบาะผ้าของตัว J อยู่นะคะ ยังเป็นเบาะผ้าของตัว J อยู่เนาะ แล้วก็สภาพโอเคนะคะ ฝนเพิ่งรู้ว่าคันนี้ไมล์น้อยเนาะ เพิ่งรู้ว่าคันนี้ไมล์น้อย แต่ฝนก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมเจ้าของเขาไม่ซื้อตัว TRD ไปเลย หรือว่าช่วงที่ออกรถช่วงนั้นมันอาจจะไม่มีรถก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวฝนพามาดูรายละเอียดด้านในอีกทีค่ะว่ามีอะไรบ้างปะมาดูกันค่ะ ค่ะ มาที่อันนี้เลยเนาะ ฝนบอกแล้วว่าที่เขาใส่ชุดตรงชุดแต่งของเคปล่าที่มันเป็นลายแบบนี้มานะคะ ก็คือใส่มาแบบนี้เลย มีพรมรอบคันนะคะ คันนี้กุญแจมีให้ครบทั้ง2ดอกค่ะ ไม่ได้แต่งแค่ข้างนอก TRD นะคะ ลูกค้าแม้กระทั่งตัวเรือนไมล์เนี่ยเขาแต่งเป็นตัว TRD มาเลยนะคะ และเลขไมล์คันนี้ 64,999 กิโลนะคะ ก็ติดมาจากศูนย์เลยนะคะ ออกมาจากศูนย์แล้วก็เลขไมล์อ่ะไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ อันนี้ชุดแต่งฝนบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเขาติดมาจากศูนย์ป้ายแดงนะคะ ไม่ได้เอามาแต่งข้างนอกนะคะ พวงมาลัยเปลี่ยนเป็นตัว TRD นะคะ แล้วก็พวกฟังก์ชันบนพวงมาลัยตัวนี้คือใช้ได้หมดนะคะ เพราะว่าติดมาจากศูนย์เนาะ เพราะว่าปกติตัว J อะค่ะจะไม่ใช่พวงมาลัยแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้มีฟังก์ชันบนพวงมาลัยแบบนี้นะคะ จอกลางจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนมาจากศูนย์เหมือนกันค่ะ นี่แต่ตัวแอร์เห็นไหมคะ ตัวแอร์เนี่ยก็ยังจะเป็นตัว J อยู่นะคะ ซึ่งเป็นแอร์ ปรับเองนะคะ เป็นแอร์ปรับเองไม่ได้เป็นออโต้เนาะ มีช่องชาร์จตรงนี้ให้ด้วยค่ะ มาที่ตัวเกียร์ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Revo เกียร์ธรรมดานะคะ หัวเกียร์เปลี่ยนมาเป็น TRD นะคะ จากศูนย์เหมือนกันค่ะ ไม่ได้มาเปลี่ยนเองนะคะ จากศูนย์เลยนะคะ มีโหมดEco นะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดาค่ะ ภายในก็จะสวยแบบนี้นะคะ เสียดายเนาะน่าจะเปลี่ยนเบาะหนังไปอีกนิดนึงนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าตัวเดิมค่ะ จากศูนย์มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ผ่านการใช้งานน้อยค่ะ เบาะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ ปรับเป็นปรับธรรมดานะคะ ไม่ใช่ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งค่ะ มาดูแถว2นะคะ ก็ไม่ได้มีแอร์หลังนะคะ แต่มีที่แขวนให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สภาพด้านหลังก็คือมีเบาะมีรอยเปื้อนนิดนึง แต่ฝนไม่แน่ใจว่าอันนี้จะทำออกไหมเดี๋ยวให้น้องทำสปาเบาะให้อีกทีนึงนะคะ ถ้าไม่มีรอยเปื้อนเนี่ยถือว่าเบาะโอเคเลยนะคะ มีที่พักแขนออกมาแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ ซื้อรถในราคาตัวเริ่มต้นนะคะ ตัว J นะ แต่ได้ชุดแต่งตัวท็อปถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ มาดูที่ด้านหลังค่ะ ฝนพามาดูด้านหลังค่ะ อันนี้เขาก็ติดมาเป็นตัว G เนาะแต่จริงๆเป็นตัว J พัดนะคะสำหรับ Revo คันนี้มีกล้องหลังให้นะคะ มีกล้องหลังให้และลูกค้าใส่ roll bar ชุดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนที่ฝนบอกเลย ซื้อไปเติมน้ำมันอย่างเดียวแล้วก็ขับได้เลยนะคะ สภาพ liner ผ่านการใช้งานมาน้อยค่ะ ถือว่ายังโอเคและสมบูรณ์นะคะ ใครหา Revo นะคะ 4 ประตูนะคะ ที่ซื้อในราคาตัว J แต่ได้ชุดแต่งตัวท็อปไปมาดูค่ะว่าราคาเท่าไหร่คุ้มแน่นอนค่ะ ห้องเครื่องค่ะ โอ้ยต้องหนักแน่เลย อ๋อ อ๋ออ๋อแต่คันนี้ดีหน่อยค่ะ ที่มีโช้คฝากระโปรงมาให้นะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้ยากมากนะคะ เหมือนเดิมสติกเกอร์ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ทุกจุดนะคะ เครื่องเดิมหมดเลยนะคะ เป็นเครื่อง 2004 ฝนย้ำอีกทีนึงนะ 2004 นะคะ ดีเซลนะคะ ไม่ใช่ 2008 เหมือนที่ติดนะ อันนั้นติดหลอกเฉยๆนะคะ สภาพเครื่องเดิมนะคะ เครื่องเดิมวิ่งดีนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่หา 4 ประตู เครื่อง 2004 นะคะ ก็สนใจคันนี้ทักเข้ามาหาฝนค่ะ อยากรู้ราคากันหรือยังคะ อันนี้ฝนให้ทายว่าถึง 500,000 หรือเปล่า ติ๊กตอก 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 มากกว่าหรือน้อยกว่า 500,000 ให้ทายอีกทีค่ะ ติ๊กตอก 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 อ่ะ มาเปิดราคาแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะด่านะคะ ราคานะคะสำหรับ Revo นะคะ 2.4J Plus PRERUNNER นะคะ ปี 2019 เลขไมล์ 64,000 นะคะ รถมือเดียวนะคะ ที่แต่งเป็นตัว TRD หมดแล้วนะคะ ลูกค้าคุ้มไม่ไหวนะคะ ราคาวันนี้สำหรับ Revo แดงนะคะฝนให้ราคาไปเลยค่ะ 475,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าเซลล์ฝนเท่านั้นนะคะ สามารถเข้ามาดูรถจริงๆก่อนได้ว่ามันจะสวยเหมือนที่เซลล์ฝนพูดหรือเปล่า มาทดลองขับก่อนได้ว่าช่วงล่างดีหรือเปล่านะคะ คันนี้เครื่องดีเซล 2004 นะอ่ะมาดูรถมาทดลองขับนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ เข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลย ทุกวันค่ะที่รถบ้านเฮงเฮง2ถนนกาลปพฤกษ์บางแค ไม่มีวันหยุดนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ โทรหาเซลล์ฝนได้เลยหลังจบคลิปนี้ 0966971136 ค่ะ อย่าลืมนะคะ เหมือนเดิม ซื้อรถสวย ซื้อรถดีต้องที่เซลล์ฝนรถบ้านเฮงเฮง2เท่านั้นค่ะ